ไปที่นั่นก็ได้ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องที่บ้านชัยพฤกษ์มณีพฤกษ์ครับ ก็ ปีนี้เศรษฐกิจในเรื่องของที่นั่นค่อนข้างดี ก็คือเรื่องของการปลูกขิง ราคาค่อนข้างดีครับ มีการรับซื้อกันอย่างคึกคัก แต่ที่มีปัญหาก็คือเรื่องของกะหล่ำปี ราคาถูกราคาตกอาจจะเป็นเพราะปลูกกันมากหรือเปล่า รวมทั้งราคาการตลาด ไปด้วยนะครับ แต่ก็ถือว่าบ้านมณีพฤกษ์ก็ขณะนี้ก็อยู่ในพื้นที่สูงนะครับก็เหมาะสำหรับการปลูกกาแฟ ชั้นดี เราก็มีนโยบายในการที่จะไปส่งเสริมในเรื่องของกาแฟ กลับมาที่บ้านปางแกนะครับ ทางสโมสรไลออนพัทยาบางละมุง ชลบุรีขณะนี้ก็ยังพักอยู่ที่นั่นนะครับที่บ้านปางแก ก็ไปมอบผ้าห่มกับให้กับพี่น้อง ชาวน่านบ้านปางแก นะครับ ไปกันที่โรงเรียนบ้านปางแกครับ ที่นั่นก็มีพี่น้องประชาชนมารอต้อนรับกันเยอะ แล้วก็ผมได้มีโอกาสไป เยี่ยมไปตรวจสอบพื้นที่นะครับ ก็ที่โรงเรียนปางแกนี่น่าชื่นชมตรงที่นักเรียนแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลทุรกันดารอยู่บนที่สูง แต่ก็มีความสามารถพิเศษคือได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดวาดภาพระดับประเทศที่เมืองทองธานี อันนี้ก็เป็นความสามารถของโรงเรียนขณะนี้ก็ทาง โรงเรียนบางแกนี่มีนักเรียนประมาณสี่ร้อยกว่าคนมีครูประมาณยี่สิบสองคน นะครับแต่ก็ ต้องยอมรับ นะครับชมเชยบรรดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ช่วยกันดูแลลูกหลานของเรานะครับแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลก็ตาม แต่ก็เป็นตัวโรงเรียนตัวอย่างกันหนึ่งนะครับที่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศในด้านศิลปะได้นะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆของสโมสรไลออนพัทยาบางละมุงซึ่งเขาอยู่จังหวัดชลบุรีครับเขาได้ นำเอาสมาชิก นะครับเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานวันก่อนนะครับ ห่างไกลใช้เวลาเท่าไหร่ถามว่าใช้เวลาจากชลบุรีมาที่จังหวัดน่านสิบชั่วโมง นะครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณทางสโมสรไลออนพัทยาบางละมุงจังหวัดชลบุรีที่ได้กรุณา มอบ ผ้าห่มและเสื้อกันหนาวให้กับเด็กนักเรียนทั้งบ้านปางแก่และบ้านมณีพฤกษ์ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ก่อนที่ผมจะเดินทางไปที่หมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้านนี้ก็ได้มีโอกาสไปเปิดการสัมมนาโครงการนำร่องความร่วมมือระหว่างเครือข่ายระดับจังหวัดสู่การพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉิน หรือที่เรียกว่า อี เอ็ม เอส นะครับ ทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินโดยคุณหมอชาตรี เจริญชีวกุลนะครับท่านเป็นเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ร่วมกับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่านนะครับ ได้จัดการอบรมสัมมนาขึ้นในเรื่องของการกู้ชีพกู้ภัยต่างๆโดยในปัจจุบันนี้ภัยธรรมชาติและภัยที่เกิดขึ้นเวลานี้มีทั้งความรุนแรง ก่อให้เกิดความเสียหายในด้านทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ส่วนหนึ่งก็ก่อให้เกิดความสูญเสียในชีวิตด้วย ภัยในปัจจุบันนี้นับนับว่ามีภัยที่ร้ายแรงขึ้นตลอดเวลา ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นเมื่อก่อนนี้น้ำท่วมก็เป็นปกติครับ ก็เวลาท่วมก็ลดกันไปแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่อย่างนั้น สภาพปัญหาที่มันเปลี่ยนแปลงเนื่องจาก เราไม่สามารถที่จะมีต้นไม้ธรรมชาติป่าไม้ที่คอยชะลอน้ำน้ำไหลแรงไหลเร็ว พลังน้ำนี่สำคัญนะครับ ทำลายได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไหลไปตามหมู่บ้านก็ก่อให้เกิดอันตรายซึ่งสมัยก่อนนี้ไม่ได้เป็นปัญหามากนักในเรื่องของอุทกภัย กลับดีซะอีกในไร่และนามีน้ำแต่ปัจจุบันนี้กลายเป็นภัยอันหนึ่ง จะเห็นได้จากภัยน้ำท่วมที่เกิดขึ้น จังหวัดน่านของเราก็เกิดภัยธรรมชาติน้ำท่วมเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่อนข้างหนักทีเดียว เพราะนั้นภัยธรรมชาติในเรื่องของน้ำท่วมภัยธรรมชาติทางทะเลเรื่องสึนามิ คนตายกันล้มตายกันเยอะแยะมากมาย รวมทั้งภัยที่เกิดจากลมพัด เมื่อก่อนนี้ลมพัด บ้านเรือนก็เพียงแต่ หาสังกะสี ตะปู นะครับ ไปแจกไปจ่ายกัน แต่ปัจจุบันนี้ลมพัดหรือวาตภัยนั้นก่อให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรง ภัยธรรมชาติอีกอันหนึ่งคือภัยที่เกิดจากไฟป่า เวลานี้จังหวัดน่านของเรานั้นเป็นพื้นที่ป่าไม้ ค่อนข้างมากเจ็ดล้านกว่าไร่ ไฟป่าอาจจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูแล้ง นั่นคือภัยธรรมชาตินะครับที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติแล้วก็มีดินถล่ม แต่อีกภัยหนึ่งคือภัยที่มนุษย์ทำขึ้นครับท่านผู้ฟังครับ เช่นไฟป่าที่มนุษย์จุดกันขึ้นเอง ผู้คนทั้งหลายพากันไปตัดไม้ทำลาย ป่า รวมทั้งใช้ไฟจุด ป่าเพื่อบุกเบิกที่ดินทำกิน รุกพื้นที่กันไปก่อให้เกิดไฟไหม้ระบาดไปทั่วบ้านทั่วเมือง นี่ก็เป็นภัยที่มนุษย์ทำขึ้น อีกภัยหนึ่งที่มนุษย์ทำขึ้นคืออุบัติเหตุ รณรงค์กันทุกปีครับ สามมสองขอหนึ่งรอจนท่องกันได้แล้ว แต่ว่าทางปฏิบัตินั้นก็ยังก่อให้เกิดความสูญเสียอยู่มากมาย มอเตอร์ไซค์รถยนต์ถนนหนทางต่างๆที่ไม่ได้มาตรฐาน ชีวิตมนุษย์จบสิ้นลงไปเรื่องอุบัติเหตุนี่ปีหนึ่งนับหมื่นหมื่นแสนแสนยิ่งกว่า สงครามใดๆตึกถล่มนี่ก็ยังมีครับ ก่อสร้างผิดแบบวิศวกรสถาปนิกไม่ไปดูแลตึกอาคารบ้านเรือนต่างๆผู้คนล้มตายเพราะสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นนี่มากมาย ปัจจุบันนี้คนที่รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติหรือภัยที่มนุษย์ทำขึ้นยังทุพพลภาพ บางคนต้องนอนเป็นผักเป็นปลาอยู่ก็ยังมี อีกภัยหนึ่งนะครับ ที่ว่าพูดกันเมื่อวานนี้ก็คือเรื่องของภัยใหม่ เช่นภัยจากการก่อวินาศกรรมภัยจากการก่อการร้าย ภัยจากสงครามนี่ก็เป็นภัยใหม่ สงครามนี่ไม่เคยมีพี่มีน้องครับ สูญเสียทั้งสองฝ่าย เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือทำอย่างไรครับจะให้ภัยเหล่านี้ ให้ผู้ได้รับผลกระทบนั้นได้รับการช่วยเหลือโดยเร็ว เขาก็มีระบบการแพทย์ฉุกเฉิน ว่ามีวิธีการอย่างไรนะครับที่จะให้มีการส่งต่อผู้ป่วยหรือการดูแลผู้ป่วยให้ถูกต้อง ก็เป็นที่น่ายินดีว่าเรามีการพูดจากัน แล้วก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด น่านนี่เขาก็มีหน่วยกู้ชีพซึ่งก็ถือว่าเป็นผลดี แล้วก็ยังมีหน่วยกู้ชีพกู้ภัยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาล ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล มีวัสดุอุปกรณ์ต่างๆแต่ยังขาดแคลนอยู่มากทีเดียวไม่ว่าจะเป็นระบบการเตือนภัยอุปกรณ์ช่วยเหลือชีวิตมนุษย์ ซึ่งเวลานี้งบประมาณทางรัฐบาลเองก็ค่อนข้างจะน้อย ก็จึงต้องมาพูดกันว่าเอ๊ะ ทำอย่างไรถึงจะให้ท้องถิ่นมีส่วนในการช่วยเหลือสนับสนุนก็มีข้อยุติกันนะครับว่า ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับท่านผู้ฟังที่ ฟังอยู่ นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลก็ดีทางเทศบาลก็ดีก็สามารถตั้งงบประมาณช่วยเหลือสนับสนุน ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์การแพทย์ฉุกเฉินได้ เพื่อเป็นการเยียวยาเพื่อเป็นการดูแลในเรื่องนี้ นะครับ ผมก็มีโอกาสได้ไปบัญชาการเหตุการณ์บ่อยๆเมื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉิน ผมก็เลยเล่าให้ท่านผู้ฟังผ่านรายการนี้ไปด้วยว่าเวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนี่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไทยมุงครับ มักจะมุงกันจนผมทำงานไม่ได้หรือหน่วยงานในต่างทำงานเข้าถึงพื้นที่นี่น้อย เพราะนั้นนี่ก็ต้องมีระบบในการบริหารจัดการว่าเวลาเกิดเหตุตรงไหนก็ต้องมี แนวเขตพื้นที่ที่ห้ามผู้คนทั้งหลายเข้าไปนอกจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง อันนี้อันหนึ่ง อีกอันหนึ่งนอกเหนือจากไทยมุงก็คือเรื่องของไม่รู้จะสั่งการอย่างไร มองไปก็เต็มไปหมดแต่ไม่รู้ว่าทำอะไรกันบ้าง เพราะขาดการซักซ้อมกันเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการซักซ้อมการปฏิบัติ ว่าจะทำอย่างไรจึงจะมีการซักซ้อมขั้นตอนต่างๆการเข้าการออกสุดท้ายแล้วก็คือการ เก็บหลักฐานนี่นะครับ ทางตำรวจต้องเก็บหลักฐานเพื่อไปดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดหรือผู้ที่ก่อให้เกิดความเสียหาย สุดท้ายก็คือการเยียวยาพี่น้องประชาชนที่รับผลกระทบ จากอุบัติเหตุจากอุบัติภัยจากภัยธรรมชาติ เดี๋ยวนี้เขาก็มีระเบียบนะครับในเรื่องของภัยต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องดีที่มาช่วยกันดูแลตรงนี้ครับ ท่านผู้ฟังที่ผ่านไปผ่านมาตรงบริเวณ เชิงสะพานพัฒนาภาคเหนือคงสังเกตเห็นนะครับว่ามีสินค้า เข้ามาตั้งบูธจำหน่ายก็เรียนท่านผู้ฟังว่า สินค้านั้นเป็นสินค้าของดีจากจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.เขาได้นำผู้ประกอบการมาร่วมกันในการที่จำหน่ายสินค้า ท่านผู้ฟังคงทราบดีนะครับว่าพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้ก็คือนราธิวาสยะลาปัตตานีนี่เวลานี้ขายของกันไม่ได้เลย เช้ามาก็ได้ยินแต่ข่าวระเบิดคาร์บอม เศรษฐกิจที่นั่นก็ไม่รู้จะขายที่ไหน ก็เลยมาขอความร่วมมือจากจังหวัดน่านขอมาขายตรงบริเวณที่บริเวณสะพานพัฒนาภาคเหนือ ก็เป็นที่น่าเห็นใจว่าพี่น้อง สามจังหวัดชายแดนใต้เดี๋ยวนี้ก็เพิ่มอีกสองจังหวัดก็คือจังหวัดสตูลและจังหวัดสงขลา ก็ยังได้รับภัยผลกระทบตรงนั้นนะครับในเรื่องของภัยก่อการร้าย เขาก็นำเอาศิลปะการแสดงนำเอาสินค้าจากชายแดนใต้น่าสนใจทีเดียวนะครับ ท่านที่ยังไม่เคยไปไปดูกันนะครับว่าของดีชายแดนใต้มีอะไรบ้างที่ผมอยากจะแนะนำให้ไปอย่างเช่นพวกอาหารการกินเนี่ยทางใต้เขาอุดมสมบูรณ์พอสมควร ศิลปะหัตถกรรมไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าราคาถูกๆครับรวมทั้ง ที่ ของแปลกๆอย่างเช่น ใบไม้สีทองเนี่ยมีเฉพาะที่จังหวัดนราธิวาสที่เดียว เป็นต้นไม้ผมเคยไปดูนะครับปีนึงออกใบสีทองครั้งเดียว เดี๋ยวนี้ยังออกเป็นสีเงินด้วยนะครับ เป็นใบเงินใบทองเข้ามาใส่กรอบรูปนะครับแล้วมาจำหน่ายที่ที่จังหวัดน่านเรา และที่น่าประหลาดไปกว่านั้นก็คือเรือที่เป็นสัญลักษณ์ทางใต้คือเรือกอและ คล้ายๆกับเรือน่านแต่เรือกอและนี่เขาจะมีลวดลายนะครับที่สวยงามสีสันเหมือนกันครับ นี่เรือกอและนะครับ ของเราก็มีเรือหัวเป็นพญานาคหางเป็นหงส์ก็คล้ายๆคลึงกันนะครับแล้วก็มี ผลิตภัณฑ์มากมายไม่ว่าจะเป็นทุเรียนกวนอาหารต่างๆที่สำคัญครับเขานำเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มาให้ พวกเราได้ส่งไปรษณีย์ไปยังพี่น้องให้กำลังใจกัน นำเอาบุคคลต้นแบบไม่ว่าจะเป็น ที่เราเรียกกันจ่าเพียรนะครับ เอกสมยา นะครับที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการเขาเขาก็นำเอาบุคคลต้นแบบเหล่านี้ มาแสดงให้ดู อยากจะรู้ว่าใครที่เขาเสียสละกับบ้านเมืองมากน้อยแค่ไหนไปดูที่งานนี้ด้วยนะครับ ในงานนี้ก็มีพระท่านรัฐมนตรีองอาจ คล้ามไพบูลย์มาเป็นประธาน มีท่านภาณุอุทัยรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะเลขาธิการศูนย์อำนวยการ บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็มีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์คุณกฤษณพรเสริมพานิช มาร่วมกันเปิดงานนี้จนถึงนู่นครับถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์เวลานี้ก็มีการแสดงสินค้าอยู่นะครับ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ กระตุ้นเศรษฐกิจนี่รัฐบาลเขาก็มีนโยบายนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของ การที่เขาเรียกว่า โครงการเมืองต้นแบบเศรษฐกิจสร้างสรรค์ก็นำหลักการก็คือนำเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างที่จังหวัดชายแดนใต้เขานำมาแสดงเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นภูมิปัญญาต่างๆนะครับมาสร้างเป็นจุดเด่นของสินค้า เขาเรียกว่าเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ นะครับนำเอาต้นทุนทางปัญญาทางวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาพื้นบ้านแหล่งท่องเที่ยวหรือสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์โดยเฉพาะมาผลิต เป็นสินค้าจำหน่ายกัน จังหวัดน่านก็เป็นจังหวัดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเมืองต้นแบบทางเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ถ้าพูดไปแล้วความเก่าแก่ของจังหวัดน่านเนี่ยนู่นแหละครับตั้งแต่สมัยก่อนกรุงสุโขทัยด้วยซ้ำไป ครั้งที่ยังเป็นเมืองวรนครและเมืองปัว ต่อมาก็มีการ เปลี่ยนแปลงกันไปนะครับมีการย้ายเมืองกันมาอยู่ทางภูเพียงแช่แห้ง มาอยู่ที่เวียงใต้เวียงเหนือ ปัจจุบันนี้ก็กลับมาที่เวียงใต้ในปัจจุบันตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง สมัยรัชกาลที่สี่ ก็มีการซ่อมแซมเมือง มีการซ่อมแซมกำแพงเมืองซึ่งเป็นเมืองเก่าจนได้รับสมญาว่าจังหวัดน่านนั้นเป็นเจ็ดประตูหนึ่งหนองสิบสองวัด ก็ถือว่าเป็นเมืองเก่าแก่และก็ เราก็นำเสนอในเรื่องของเศรษฐกิจ สร้างสรรค์เมืองต้นแบบ โดยการนำเสนอว่าน่านเมืองเก่าที่มีชีวิตนะครับนำเอาวัฒนธรรมต่างๆจิตรกรรมฝาผนัง ภาพกระซิบรัก ที่หนานบัวผันได้เขียนไว้ที่วัดหนองบัวก็ดีวัดภูมินทร์ก็ดีนำมาเป็นเศรษฐกิจในเชิงสร้างสรรค์ ประเพณีต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็นการฟ้อนรำฟ้อนล่องน่าน เรื่องของการแข่งเรือ นะครับ ศิลปวัฒนธรรมเรื่องผ้าทอมืออย่างผ้าลายน้ำไหลนี่ก็เป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ หรือบริเวณที่เป็นเรื่อง เล่าขานกันนะครับในการสร้างคุณค่าของชุมชนท้องถิ่นต่างๆเราก็นำมาครับนำมาพิจารณาเพื่อจัดทำเป็น เศรษฐกิจในเชิงสร้างสรรค์พูดกันภาษาชาวบ้านก็คือว่าเอา สินค้า เราจะต้องผลิตในรูปแบบใหม่ๆกันบ้างก็คือนำเอาศิลปะวัฒนธรรมมาประยุกต์ อย่างเช่น บรรจุภัณฑ์อาจจะมีรูปภาพจิตรกรรมฝาผนัง ภูวัดภูมินทร์ หรือไม่ก็มีลายผ้าน้ำไหลเป็นลายที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์น่านอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็สร้างเป็นมูลค่าคุณค่าขึ้นมาก็ทำกันบ้างแล้วนะครับปัจจุบันแต่ยังไม่เป็นระบบก็เลยมีการประชุมหารือกันไปแล้วครั้งหนึ่ง นะครับเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่